ยามเมื่อนางเอกโลกปัจจุบัน ย้อนเวลามาสิงร่างสาวอวบ แถมมาทันจังหวะ ถือมีดบุกงานวิวาห์ของชายผู้ทรยศ เรื่องกล่าวถึงถังหว่านชิง นางเอกสายบิ๊ก เธอถูกหักหลังโดยคุณชายเซินเขาและชูรักลอบขบชู้ และร่วมกันวางแผนใส่ร้ายนางเอก ถังหว่านชิง เป็นสะใภ้ตระกูลซ่ง เธอก็ได้พบกับสามี ท่านนายพลหนุ่มสุดหล่อ ผู้แข็งแกร่ง และลูกชายตัวน้อย เพื่อลูกผัวและศักดิ์ศรี นางพร้อมพลิกชะตา เมื่อลูกชายถูกหมีดำจู่โจม นางเอกก็พุ่งเข้าใส่ วิชาตัวเบาไม่มี แต่วิชานั่งทับก็ฆ่าหมีได้ แต่ความจริงอันแท้คือ ความอ้วนของนางมิใช่เพราะกินมาก หากแต่เป็นพิษร้ายที่ขนใจชั่วแอบวางยาไว้ นางเริ่มแผนนางพิษ และค้นพบหลินจือราคางาม นี่คือการเริ่มต้นของยอดแม่ค้าแพทย์หญิง ปราบแผนร้าย แต่แผนแก้แค้นเพิ่งเริ่มต้น นางกลับไปเผชิญหน้ากับคุณชายเซินและคู่หมั้นใหม่อีกครั้ง คราวนี้ความลับอื้อฉาวจะถูกเปิดโปง สองผู้ชู้รักนี้จะต้องอับอายขายหน้าจนไม่มีที่ยืนในยุทธภพ อยากรู้ว่านางเอกร่างอวบจะแก้แค้นสำเร็จหรือไม่ ความสัมพันธ์ของเธอกับท่านนายพลรูปงามจะพัฒนาไปถึงขั้นไหน
กับเรื่องนี้ย้อนเวลาวุ่นรัก ปราบแผนร้าย
ดูแบบเต็มๆ ได้เลยที่แอป Clip-Cat อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ